สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานเครื่อง Oxygen High Flow แก่โรงพยาบาลแม่สอดค่ะ
ณ ห้องประชุมเพชรชมพูชั้น 5 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษาโรงพยาบาลแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วย คณะผู้บริหารสาธารณสุขจังหวัดตาก บุคลากรโรงพยาบาลแม่สอดได้พร้อมใจกันประกอบพิธี รับมอบเครื่อง Oxygen High Flow พระราชทานที่โรงพยาบาลแม่สอด ได้รับพระราชทานจำนวน 10 เครื่อง โดยใช้งบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนา สู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆ เพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลแม่สอดนำไปใช้ประโยชน์ เครื่อง Oxygen High Flow เป็นเครื่องให้การรักษาด้วยออกซิเจนความเข้มข้นและอัตราการไหลสูง เพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่มีภาวะพร่องออกซิเจน และผู้ป่วยภาวะวิกฤตที่ไม่สามารถหายใจได้เพียงพอ หรืออยู่ในภาวะหยุดการหายใจจากสาเหตุต่างๆ สามารถใช้ฝึกหัดการหายใจ เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถหายใจได้เองและกลับสู่สภาวะปกติได้รวดเร็ว อีกทั้งบุคลากรทางการแพทย์สามารถเรียนรู้ทักษะความชำนาญในการใช้ และปรับเปลี่ยนการทำงานเครื่องช่วยหายใจ เพื่อช่วยผู้ป่วยให้พ้นภาวะวิกฤตได้อย่างเหมาะสม การได้รับพระราชทาน เครื่อง Oxygen High Flow ในครั้งนี้ ยังความปลาบปลื้มปิติและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีต่อโรงพยาบาลแม่สอด บุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุขตลอดจนประชาชนชาวจังหวัดตากและใกล้เคียง โรงพยาบาลแม่สอดจะนำเครื่องมือแพทย์ที่ได้รับพระราชทานในครั้งนี้ ไปใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยในสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ให้ได้รับการดูแลรักษาอย่างดีที่สุดและเต็มกำลังความสามารถ